สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสสประชาธิปัตย์ไม่เกรงใจซัดไตรรงค์เผาบ้านเก่าเอาใจบ้านใหม่อุดมการณ์ไม่มั่นคงทิ้งพรรค เนื้อหาใจความเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ชัยชนะเดชเดโชซึ่งเป็นสสนครศรีธรรมราชและก็เป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ พูดถึงกรณีที่ ไตรรงค์สุวรรณคีรี ระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนในประชาธิปัตย์ เสนอเงินจำนวน ห้าแสน บาทให้กับนางสาววชิราภรณ์กาญจนะว่าที่ผู้สมัครสส สุราษฎร์ธานีพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อให้ช่วยล็อบบี้คนในกลุ่มของวชิราภรณ์โหวตเป็นกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ ชัยชนะบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมนึกไม่ถึงครับ ผมนึกไม่ถึง นายไตรรงค์ที่เคยถูกยกย่องได้รับการยกย่องว่าเป็นนักการเมืองคุณภาพคนหนึ่งในวงการเมืองเนี่ย จะทำตัวเข้าทำนองที่ว่าให้ร้ายบ้านเก่าเพื่อเอาใจบ้านใหม่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลังจากที่นายไตรรงค์ได้ย้ายไปสังกัดกับรวมไทยสร้างชาติแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีการพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์แต่อย่างใด แต่เมื่อจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาบอกว่ามีพรรคการเมืองที่ไม่ได้เติบโตด้วยตนเองแต่อาศัยการตกปลาในบ่อเพื่อน ปรากฏว่านายไตรรงค์เนี่ยออกอาการตะบะแตก แล้วก็แสดงพฤติกรรมไม่ต่างไปจากคนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ คือการวาดภาพให้พรรคเดิมเนี่ยออกมาเลวร้ายเพื่อหวังให้ประชาชนสงสารและก็ตัดสินใจเลือกกลับเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง การที่นายไตรรงค์กล่าวอ้าง ว่าการเลือกกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์มีการใช้เงินเพื่อให้ได้ดำรงตำแหน่ง โดยกล่าวอ้างคำบอกเล่าของวชิราภรณ์กาญจนะซึ่งเป็นบุตรสาวของชุมพลกาญจนะว่าจู่ๆมีคนเอาเงินมาให้ ห้าแสน บาท บอกว่าให้ช่วยเจรจากับคนในกลุ่มอีกสามคนเพื่อให้ยกมือสนับสนุนเนี่ยนะครับผมสงสัยครับ สงสัยว่าทำไมนายไตรรงค์เนี่ยถึงเพิ่งจะมาพูดตอนนี้แหละครับ ทั้งนั้นที่เวลาก็ล่วงเลยมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมขอชี้แจงอย่างนี้ผมยืนยันได้ไม่มีใครหรอกครับที่จะเสนอเงินให้กับบุตรสาวของนายชุมพลกาญจนะถึง ห้าแสน บาท ซึ่งถ้าหากว่านายไตรรงค์กับวชิราภรณ์ มีข้อเท็จจริงเนี่ยก็ขอให้ยืนยันออกมาสิครับ ที่ผ่านมาเนี่ยไตรรงค์ก็เป็นคนพูดจามีหลักการนะครับและหลายคนก็ยกย่องว่าเป็นนักการเมืองน้ำดี แต่ช่วงหลายวันมานี้เนี่ยนายไตรรงค์อาจจะพูดจาแบบไม่ทันได้ยั้งคิดเนี่ยนะครับเลยทำให้เกิดผลกระทบลามไปจนถึงพรรคที่ท่านสังกัดอยู่ในเวลานี้ รวมทั้งหากไม่มีหลักฐานตามที่กล่าวอ้างแล้วเนี่ย นายไตรรงค์ก็ทราบดีนะครับว่าคนที่ถูกพาดพิงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเขาเองตามกฎหมายด้วยเช่นกันนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ทราบแล้วครับว่าบางคนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วเนี่ยก็พยายามจะสร้างภาพให้ประชาชนดูว่าที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าตัวเองถูกรังแกบ้าง ไม่ได้รับโอกาสบ้าง รวมทั้งแกล้งทำเป็นหลงลืมเพื่อจะได้พูดจาตอบโต้พรรคที่เคยจากมาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้แก้ปัญหาด้วยการเปิดตัวคนใหม่ให้มาเป็นผู้สมัครของพรรคอย่างต่อเนื่องนะครับ เปรียบเสมือนกับการเพาะพันธุ์ปลาตัวใหม่นั่นแหละครับ เสริมวัคซีนเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยมาจับปลาในบ่อไปได้อีก รวมทั้งพยายามที่จะไม่โต้ตอบกับคนที่พูดจาในลักษณะแบบนี้ แต่กรณีของนายไตรรงค์ที่ออกมาพูดจาแบบคนหลงลืมเนี่ยนะครับผมจำเป็นครับ ผมจำเป็นจะต้องชี้แจงเพราะเนื่องจากว่าการคัดเลือกกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มีความเป็นประชาธิปไตยสูงมากกว่าพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับที่เคาะกันมาล่วงหน้าแล้ว แล้วก็มีการเรียกประชุมเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จสิ้น แต่ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกว่าจะได้กรรมการบริหารขึ้นมาสักคนหนึ่งต้องผ่านการกลั่นกรองและการตัดสินใจของสมาชิกซึ่งต้องใช้เวลานานนะครับ และนายไตรรงค์ก็รู้กระบวนการเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับว่าแต่ละคนที่ได้รับการเลือกมาเป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็มาจากเสียงของสมาชิกพรรคเท่านั้นแหละครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าการที่ให้นายไตรรงค์ออกหน้าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าถ้าหากนายชุมพลกาญจนะออกมาพูดเรื่องนี้ซะเองเนี่ย อาจจะมีน้ำหนักไม่พอที่จะสร้างกระแสได้ก็เลยให้นายไตรรงค์ซึ่งมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากกว่าเนี่ยเป็นคนออกมาพูดแทน เพราะฉะนั้นผมจึงอยากเรียกร้องให้วชิราภรณ์ให้ชุมพลและก็นายไตรรงค์เนี่ยเปิดเผยความจริงเถอะครับ เปิดเผยความจริงและก็หลักฐานมาสิครับโดยเฉพาะการที่อ้างว่ามีคนเสนอเงิน ห้าแสน บาทให้กับวชิราภรณ์ล็อบบี้เพื่อนอีกสามคนเพื่อให้คนคนนั้นได้ตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคเปิดเผยมาสิครับ วชิราภรณ์ต้องบอกให้ได้นะครับว่าเพื่อนอีกสามคนที่ว่านี้เนี่ยเป็นใคร การที่นายไตรรงค์อ้างว่าอุดมการณ์ของพรรคอ่อนลงตั้งแต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชถึงแก่อสัญกรรมไปเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องถามกลับเหมือนกันว่าแล้วทำไมล่ะครับ ทำไมท่านถึงอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มาจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะผมเองเนี่ยก็ทราบมาว่าหม่อมราชวงศ์เสนีเนี่ยท่านอสัญกรรมไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ระหว่างนั้นจนถึงวันนี้ ยี่สิบห้า ปีทำไมท่านไม่คิดแก้ไขล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยยังเข้มแข็งอยู่ตลอดไป แต่มีบางคนเท่านั้นแหละครับที่อ่อนไหว ไม่มั่นคงกับอุดมการณ์ของพรรคจนต้องแกล้งลืมและก็กล่าวหาเพื่อสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนในช่วงเวลาที่กำลังจะมีการเลือกตั้งนี่แหละครับ